เพชรใส่แหละ
เออ
ตำมุนเนาะ
ตำมุ่นเราเอ๊ะจังไดบัดนี้
และเอาไข่หันป้อนลงตำไข่หัน
เออตำไข่ใส่บักเผ็ด
โดย
เอ๊ะจังไดอีกบัดนี้
และเอาน้ำ
เอาน้ำใส่
ใส่ให้มันเป็นน้ำ
เอา
เออเอ๊ะจังไดบัดนี้
โดย
เอาใน
ฮะจัน
พักเอาบัดนี้
โดย
พักหยัง
มีแต่ตักกินนั่นแหละ
ฮะ
มีแต่ตักกินนั่นแหละ
ตักกินพักเอาบ่ใส่หรอ
บ่มีผัก มีแต่ปลาหอมนั่นแหละ
เอาบัดยามมันซีดใส่ไข่เลยน้ำปลาฮะ ลองซีดใส่เบิ่งดู
มันบ่มัก
มันบ่มักเลย
บ่มากหรอ กินไข่ซื่อๆก็แซ่บ หรอ
โดย
โอ้กินไข่ซื่อๆนี่ก็แซ่บคัก อันไหนไข่เพิ่น โอ้หน่วยเดียวนี่อิ่ม
นี่
โอ้ยังเหลือหลาย
เขาเฮ็ดจำในนี้เหรอเขาไปปรุงใส่น้ำนะ
อ๋อ จ้ำกะปิกินเลย
โดย
เอ้า
ป้า คือความแซ่บอ่ะ
โดย
เอาอันกะปิอันนั้นก็กะปิอันนี้ได้แซ่บกว่ากัน
ตัวนี้นะเจ็บนี่
ตัวนี้เหรอ
โดย
นี่ยังบ่เจ็บบ่มีไปสั่งแหละเอาน้ำมันในครัวใส่ข้าวน่ะมากิน
อ๋อ เอาน้ำมันลงกระทะแล้วหลดให้มันร้อนแล้วเอาเข้าใส่กิน
โดย
ยังบ่มีภาษากิน
อ๋อ ยามบ่มีอย่างกินฮะได้ทอดไข่กินจักเทื่ออย่าได้จืน
บ่มีใครเขาบ่มีเงินซื้อ
บ่ได้จืนกินอย่าไข่ฮะ
ได้แล้วก็ทอดแล้ว
ได้ทอดอยู่
โดย
โอ้ยบ่มีข้าวกินปานนี้ก็ยังเลี้ยงตั้งหลายตัวเนาะ
บ่ ชื่อห้ามแล้วบัดนี้
ซื้อหำมาให้กิน
เรียกมา
โดยถ้าไม่คูณละค่ายแล้ว
หำมาให้หมากินเหรอ โอ้หมากินหำคนกินข้าว ทุกคนผู้สาวเพิ่น ปอกไข่กินข้าวแลงแม่นหรอซุมเจ้าสิกินไข่ต้มหมอต้มจักหน่วย
จักน้ำมันที่ด้วยแล้วนะ
ฮะ
สองหน่วย
สองหน่วย
ต้มสองหน่วยกินสามคนอ๋อ
โดย
กินบ่เดียวมันนะ
บ่กินได้ สองคนก็ถ้ากินนะ
เจ้าได้สะกินแต่ว่ายังสะ
หอผู้มีหอ
ฮะ
ผู้มีกิน
คั่วมี
โดย
อ๋อแม่กับลูกนี่กินคนละหน่วยบ่
โดย
มาบัดนี้เจ้าเอสเมนูแต่ก็กินเกาะ ฮะ
ฮะ
เมนูเจ้าเอสหยังกินเกาะไข่หาต้มหาเจ้าเว้าหา เจ้าปรุงจังได ปอกไข่ ปอกไข่แต่เกาะ ตำบักเพชรอ๋อตำบักเพชร
โดย ไปหมอกเครื่องđóอันนี้จะมองđó
นี่
อ๋อนะเพื่อนเอสกินเพื่อนผู้เดียวบ่แม่แล้วค่อยกินเหรอหรือจังได
เฮาบ่อยากละ
ยังบ่ยากเออนี่ให้เพื่อนเอสเบิ่งก่อน
ทันยัก
บัดนี้บ่ว่าเจ้ายามเจ้าเอสเจ้าเอสแต่ก็แจ่วไข่เอาเจ้านั่งลงดู เจ้าว่าจังได
นี่
เออ แล้วเราเอสจังไดเอาบักเพชรใส่
เอาบักเพชรใส่แหละ
เออ
ตำมุนเนาะ
ตำมุ่นเราเอสจังไดบัดนี้
และเอาไข่หันป้อนลงตำไข่หัน
เออตำไข่ใส่บักเพชร
โดย
เอ๊ะจังไดอีกบัดนี้
และเอาน้ำ
เอาน้ำใส่
ใส่ให้มันเป็นน้ำ
เออเอ๊ะจังไดบัดนี้
โดย
เอาใน
ฮะจัน
พักเอาบัดนี้
โดย
พักหยัง
มีแต่ตักกินนั่นแหละ
ฮะ
มีแต่ตักกินนั่น
ตักกินผักกับบ่ใส่หรอ
บ่มีผัก มีแต่ปลาหอมนั่นแหละ
เอาปัญญามันมีผักให้ใส่หยังผักหอมเจ้าบ่ใส่หรอเจ้าบ่ได้ตำใส่บักเผ็ดหรอ
ใส่ ใส่
ตำใส่บักเผ็ดหรอ
โดย ปลาหอมตำใส่หมกเพชรตำใส่หมกเพชร
ใส่ซ้ำนั้น เกลือกับบ่ใส่น้ำปลากับบ่ใส่
เกลือเป็นนัวใส่
เกลือกับแป้งนัวก็ใส่อีก
โดยและลงป้อนไข่นี่ลงและตำไข่นี่ให้มันมุ่น
อ๋อไอ้แจ่วไข่ก็คือแจ่วผมเลยแต่ว่าผมใส่บักเผ็ดแห้ง
<laughs> โดย โดย
บักเผ็ดแห้งคั่วแล้วก็ ตำของค่อยถ้าค่อยเอ็ด ใส่ อันผักหอมตำแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ไข่ตำ อันนะถ้านี่สูตรค่อยได้นี่ ผงชูรสหน่อยนึงก็แซ่บแต่ว่านี่ฮะเพิ่นตำใส่บักเผ็ดแดงเหรอ
หมกเพชรดิบ
บักเผ็ดดิบ
แห้งนั่นแหละ
บักเผ็ดแห้งบ่
โดย
อ๋อคือเดียวสัน
จี้ จี้แหละ
จี้น้ำ
โดย
ก็คือกันเลยสะคนเทือกแรกนึกว่าเอ้าเพิ่นตำไข่ใส่บักเผ็ดซื่อๆบ่มีหยังปรุงบ่ได้ปรุงคือเดียว
โดย โดย
แซ่บอยู่ฮะคือบ่ซิดน้ำปลาใส่แน่ซะ
ลองเลยจะว่านะ
ฮะ บ่ใส่บ่มากหรอหรือจังได๋ให้เดน้ำปลาฮะลองซิดใส่เบิ่งดูฮะ
ลองเลยจะว่า
เห็นเหรอ น้ำ
มันไม่เจียว
หานะซิดใส่ไข่เลยน้ำปลาฮะ ลองซิดใส่เบิ่งดู
มันบ่มักนะ
มันบ่มักเลย
บ่มากหรอกินไข่ซื่อๆก็แซ่บ เหรอ
โดย
โอ้กินไข่ซื่อๆนี่ก็แซ่บคัก อันไหนไข่เพิ่น โอ้หน่วยเดียวนี่อิ่ม ได้จักมื้อเนาะไข่แผงนึงนี่อาทิตย์นึงได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้เหรออันนั้นกินหลายมื้อเอาติ
โดย
ก็ยอมกิน กะปิอันไหนเอ๊ะจังไดกินจ้ำกินเลยบ่
จำเลยเหรอ
จำนั่นเด้
อันนี้
นั่นก็ยังหมดอันนี้นี่
อันนั้นก็สิเบิดเหรอเจ้าเอามาให้ค่อยเบิ่งดูหากันนั่นนะ
โอ้ พอแห้งหมดนะ
ฮะ
พอแห้งหมด ยังไรนะ
หมด
ยังหลายเจ้าก็ต้มใส่น้ำแล้วเอาใส่น้ำแล้วก็คั่วๆเลย
ด้วย
ปุ๊ปุ๊เอาละโน
อันนี้ฮะเอาใส่น้ำมันเข้มข้นกว่านั้นอันนั้นฮะแบบปรุง
เบิ่งนั้นนี่นี่
นี่
โอ้ยังเหลือหลาย
เขา จำในนี้เหรอเขาไปปรุงใส่น้ำนะ
อ๋อ จ้ำกะปิกินเลย
ด้วย
เอ้า
ป้า คือความแซ่บบ่
ด้วย
เอาอันกะปิอันนั้นกับกะปิอันนี้อันไหนแซ่บกว่ากัน
ตัวนี้แหละเจ็บนี่
โอ้ย
ตัวนี้เหรอ
ด้วย
นี่ยังบ่เจ็บนี่
เอาบ่เจ้าบ่ได้อยากมากเอาแบบนี้ของเวียนฮะอ๋อ
ตัวนั้นให้มักอะ
แต่ของ
กะปิตัวนี้ให้มัก
แต่อันนี้หามากอันนี้หาแซ่บบ่กะปิไทย
เลย เลย
กะปิไทยเพื่อเราจ้ำกินเลย
ด้วย
อ๋อ เจ้าบ่ลองเอาคั่วใส่ข้าวเฮ้ยคั่วใส่แล้วก็เอาน้ำใส่เอาข้าวใส่กับพัดกินเลยแหละ เป็นน้ำพริกกะปิเลยแหละ
จับบ่เคย
เป็นข้าวนะเอาข้าวแบบ คั่วแล้วก็ลองเอาใส่เบิ่งคนๆแล้วก็ตักกินใส่ถ้วยหั่น
บ่เคยเฮ็ด
ลองเอ็ดเบิ่งแหละจ้ำก็ยังจ้ำเนาะ
โดยเลย โดยบัดนี้เฮ็ดเบิ่ง
ลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆอย่างแล้วมันจังแซ่บ
ตัวนี้ก็บ่มักตัวนี้ตัวนั้นให้มัก
อ๋ออันนี้บ่มากอ๋อค่อยนึกว่ามันแซ่บสมพอถ้าอันนั้นมันมีเจ้าก็บ่ได้กินอันใหญ่นี่แหละ
โดย
แต่ว่ามันเบิดค่อยเลยซื้ออันใหญ่มาให้รอบก่อนฮะ
โดยโดย
นี่แหละนี่แหละมันหมดเนี่ย
มันเบิด มันบ่แซ่บซ้ำอันนี้ติอ๋อของเวียดบ่แซ่บซ้ำของไทย
โดยเรียกนะ
ตัวนี้ของไทยอะตัวนี้
เพิ่นว่า อันนี้ของไทยอันนี้
เออนี่ของเวียด
ของไทย
อันนั้นของเวียดอันนั้น
ของไทย โดย
อันนั้นนะที่ซื้อมาทางเบิร์ดมีแต่ของไทยเบิร์ดซื้อแต่ของเวียดอันนี้ก็มีนี่แหละรอบนี่แหละก็ซื้อของเวียดมาให้ฮะ
อืม
แซ่บขนาดเพิ่นบ่ใส่น้ำปลากินเลยเหรอถ้าเฮานี่บ่ใส่น้ำปลานี่กินบ่ได้เด้
ฟัง
นั่นยังในน้ำปลา
แล้ว
ใส่น้ำปลาเพิ่นอ๋อยังเหรอ
นี่
ยัง
ยัง
อ๋อยังอยู่อันนี้ก็เก็บไว้เลยซั่น
หมด นี่นะนี่นะ หมดละมันนี่ บ่มีไปสั่งแหละเอาละมันในครัวใส่ข้าวน่ะมากิน
อ๋อ
อือ
เอาน้ำมันลงกระทะแล้วหลดให้มันร้อนแล้วเอาข้าวใส่กิน
โดย
ยันบ่มีไปสั่งกิน
อ๋อ ยามบ่มีหยังกินฮะได้ทอดไข่กินจักเทื่ออย่าได้จืน
บ่มีใครก็บ่มีเงินซื้อ
บ่ได้จืนกินอย่าไข่ฮะ
ได้แล้วก็ทอดแล้ว
ได้ทอดอยู่
โดย
อ๋อ
จะก็เอาจืน
ทอดคักอยู่เนาะเป็นอยู่เนาะ อ๋อ
โดยไปนะ
อ๋อ นี่
อืม
ทุกคน เพิ่นกินข้าวกับกะปิยามบ่มียามบ่มีแท้ๆให้กินข้าวกินกับน้ำมันอีก
โดย
สำคัญสุดก็คือข้าว
โดย
ถ้ามีข้าวนี่บ่อดตาย
โดยโดยโดย
ถ้าบ่มีข้าวนี่ลดยาก
โดย
อดมื้อกินมื้อแม่นบ่ล่ะ
อ่ะ
โดยโดย
ปลาก็หาบ่ได้แล้วแม่นบ่หรือจังได
โดยน้ำลายยำนี่
มันหมดเลย
มันเบิดแล้ว
น้ำลาย
น้ำอยู่ไสหลาย
เอาก็ลงน้ำพุ่นเนี่ย
น้ำเพิ่นนี่ลง
เขาปล่อยไปทางพุ้นออนไลน์
ก็ปล่อยลงทางนี้แหละก็เฮ็ดมาแซงเนี่ย
เอ้าคือว่าน้ำหลายมันคือบ่มีห้องน้ำใส่อยู่นี่
คลอง
ข้างนี้นี่
ทรายหั่นนะคลองโทษหั่นนะทรายลงไปพุ่นหั่นนะ
อ๋อ
ทรายน้อยหั่น
อยู่ใต้พายฮะ
ฮะ
ใต้พายน้ำท่าโทษท่านอ๋อ
อืม
โดย
อ๋อก็เลยหากินบ่ได้
บ่ได้น้ำลาย
มันหลาย
ก็น้ำน้อยแหละพอได้กิน
บ่เพิ่นกินแซ่บแต่เด้อนั่นเด้อ แซ่บคักจืดๆซื่อๆน่ะก็แซ่บคักอ๋อ
เออ
ไข่หั่นบ่มีหยังบ่ได้กินหยังกินกับเกลือกินกับหยังนี่
อ๋อ
หมาเจ้ามีจักตัวนี่หมาเจ้านี่
เมื่อตัวนี้นะบัดนี้
นี่
3
อืม
สี่โต
ใส่อีกตัวหนึ่ง
นี่ก็ใหญ่เฮาก็ขายแล้วนี่นะ
พุ่น
ขาย
ไปหากิน
เออ
ตัวเท่าใดขาย
300,000
300,000 โอ้
โดย
ซื้อก็กิน
บัดนี้อันนี้ก็กินข้าวบักหลายเลยแต่ละตัวนี่แม่นบ่
บ่สองมื้อแล้วทันกินข้าวนะยังกินน้ำข้าว
หมานี่บ่ทันกินข้าวสองมื้อล่ะ
โดยถ้า
ไปกินอยู่ที่ทางนะเหตุการณ์นี้
<laughs> ช่วงเหตุการณ์นั้นน่ะ
เหตุการณ์นั้น
อ๋อ
เฮ็ดแหละ เขาขี้ข้านมั่วทิ่มเลย
อ๋อเขาเอาให้
โดย เขาเลือกแล้วเขาทิ่ม
มันเลือดทิ่มเลยแล้วมัน
มันแหละข้ามเมื่อ
มาเอาแหละเออเลือกิน
แนวกินฮะ
อืม
อ๋อ
แต่มันเลือกกินแล้วมันข้ามมาเมื่ออยู่นี่หอเมียนเขาอ่ะ
เฮ้
<laughs> แต่มันเลือกกินแล้วมาคาบมาอยู่พี่มาเฮือนนี่
อ๋อข้ามาปันลูกกินบ่ห
<laughs> บ่แล้วปะอยู่หั่นแหละ
รือ ปลาทิ่มเลยอ๋อ
ป้าลูกมันกินนะ
แต่ห่อเมียนให้มันกินตอนเช้า
แต่นี่แม่มันเหรออันนี้ลูกบ่
โอ้
ทึกได้หั่นนะ
อ๋อตัวผู้
โดย
อันนี้เขาลงมาให้เหรอ
ตัวนี้ตกน้ำสร้างแล้ว
เราเลี้ยงไว้
เขาว่าลงเอานะเขาลงเอา
เลี้ยง
ลงเอาอยู่ไสอยู่ในบ้านเขาเจ้าบ่
บ่บ้านพ่วงพุ่น
เจ้าเราลงเอาลงมาเลี้ยง
<laughs> โดย
โอ้ยบ่มีข้าวกินปานนี้ก็ยังเลี้ยงตั้งหลายตัวเนาะ
บ่ ชื่อห้ามแล้วบัดนี้
ซื้อหำมาให้กิน
เลี้ยงอ่ะ
โดยถ้าไม่คูณละค่าย
หำมาให้หมากินเหรอ โอ้หมากินหำคนกินข้าว
โดย
อ๋อ ป่ากินจนอิ่มอยู่บ่สาว อิ่มบ่
เออ
อ๋อแซ่บ
เอานะตามมาบ้านทุกน้อง
กินแต่ไข่ซื่อๆก็แซ่บเนาะ <laughs> โอเค ทุกคนมาเบิ่งเพิ่นกินข้าวเนาะมาเบิ่งว่าเพิ่นกินจังไดแต่ละมื้อที่เราซื้อมาให้กินเนี่ยคือ
อันนั้น
ตามมีตามเกิดแล้วก็ตามมักเนาะ
อืม
ไข่ก็กินบ่ได้ใส่หยังเลยบ่ได้ใส่เกลือบ่ได้ใส่หยังเลยต้มกิน
โดย
ไม่ได้
ก็กินแบบนั้นเลย
กินนั่นเลยแหละ
นะครับ
ขยะ
โอเคซะครับทุกคน
เอากินกิน
ผู้ดักไข่เพิ่นในแผงเอาแผงมันไปใส่แล้วแกะอันไม่หยังก็
ลง
อันน่ะเจ้าไปใส่ใส่ อันนั้นนะที่ใส่ไข่มา ไม่หยังเขาเอิ้นหยัง
เตะ
แตะเอาไปไว้ใส่ทิ่มละอ๋อ
ทิมแล้ว โดย
นะทุกคนโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายลูกสาว
บายบาย
อืม